นะครับเอาบัดนี้สิให้กอดกัน
เอาใส่กอดกันแบบได้บัน
เอาส่งท้ายปีเก่าแล้วผู้ใดมีความในใจน้องๆแดนเซอร์สมาชิกเข้านี่แหม่
โอส่งท้ายปีเก่า อ๋อ
ธรรมดาเลี้ยงใส่กันมันห้ามกันบ่ได้ก็เรื่องความหักนี่ล่ะ ห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามฟ้าห้ามฝนห้าม
โอ้ยให้เว้าทอ
<laughs>
แสดงว่าต้องเอาแดนเซอร์ผู้ชายออกมาพร้อม
เอาแดนเซอร์ผู้ชายออกมาครับแดนเซอร์เราหมดทุกคนออกมาเลยนะครับ
ออกมานั่งเลยครับออกมานั่งลงก่อนก็ได้
ผู้ใดบ่มามื้อนี้บ่เป็นหยังครับกับคู่ต่อยเช็คให้ในเด้อผู้ใดบ่มาบ่เป็นหยังครับผม
เอามา ผู้ใดศิลาก็บอกเด้อ
ผู้ใดบ่ <laughs>
<laughs>
เอาลงมาลงมาเข้าแถวดีๆสัมผัสแดนเซอร์เฮาสะก่อนตัว
เอานั่งลง มา แม่นครับ
บ่ได้เล่นน้ำกันจะเทือแม่ตั้งแต่ EP 1ฮอด EP 9
เดี๋ยวเอาไม้ก่อน
ปาดเหลือเบิ่งเนี่ยเข้าแถวดีๆแม่เข้าแถวคือทหารนี่แม่เข้าแถว ทั้งหมดแถวตรง บันทยาวุฒิ
โอ้ย มันสิคือทหารอยู่ติล่ะ
ปาดเหลียวเบิง จะว่าอันไหนเป็นอันไหนบัดนี้เอา อันนี้เป็นฝ่ายยิ่งเนาะผู้สาวเมนบอ
ครับ แมนครับ
อันนี้หญิงแท้นะครับแดนเซอร์หญิงแท้ใจเกินร้อย
ครับ
ส่วนแดนเซอร์ไส้แท้ใจเกินร้อย
แมน
นะครับอันคือพ่อล่ำเรืองรจนาสังท่องงอปลาบอ
เป็นหยังครับ
เอารจนาเลือกคู่เด
โอ้ให้รถจะหน้าไปเรียกครู
แมนบัดนี้ก็สิให้แดนเซอร์เลือกคู่
เอาแล้วบัดที่นี่ก็เทียผู้ชายกับผู้ชายสิเรียกกันได้บ่
เอา มันใส่ผู้ใส่ผู้ใส่มีอยู่ติขนาดนี้ดูนี่
เอามีบ่มีเด้
ว่าอย่างหาเบาหลายถอดตุนนั่นหลายมีอันนี้มีแต่ผู้ใส่แท้มีแต่มาดแม่นแล้วต้องไปถามซื้อเบิ่งเป็นไปยังนั่นน่ะ
ให้ลองเบิ่งบ่
เอาถามก่อนหม
เอา
อผู้สูงสูงอยู่กลางๆนี่
อันนี้ดิ
บักลาซื้อหยังครับ
ซื้อแจ็คครับ
ซื้อแก๊ก
ซื้อแจก
เอาซื้อพร้อมฉายาแม่ซื้อหยังก่อน
แจ็คนรินทร์หมอลำใจเกินร้อยครับ
โอ้น้องแจ็คนรินทร์หมอลำใจเกินร้อยชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
แจกนารินครับ
ซื้อแจ็คครับ
ซื้อแจ็ค ซื้อเล่นซื้อแจ็ค
หมูอยู่วงเอิญว่าจังไดบ้าเนี่ย
หมูอยู่วงซื้อหมูร่วมงานในวงเงินไว้จังไดคะ
น้องลูกแจ็คจ้า
โอ้ หลาน
น้องลูกแจ็คจ้าวะนะ
ตาย
โว้ยต้องเลือกหาผู้มาดแม่นนี่
ต้องผู้นี้
หมอนี่ไส้แท้
โอ้รอสมัย
ซิกแพคนี่แข็งเป๊กเบิ้ง บัว
ขี่โพน
หามเอ้ย เห็นยกไรเธอเลิกว่ามันซิกแพค บักละ
ครับ
ซื้อว่าจังใดครับ
ซื้อน้องทีมครับ
น้องทีมมาจากจังหวัดใดครับ
น้องทีม
มาจากจังหวัดบึงกาฬครับ
จากจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
ครับ
ซื้อเข้าโรงเรียนซื้อว่าจังใดครับ
ซื้อเด็กไส้สิทธิพงศ์ครับ
เด็กชายสิทธิพงศ์
เด็กชายสิทธิพงศ์
ครับ
ซื้อเฟซบุ๊กซื้อว่าจังใดบอกพี่น้อง
ซื้อสิทธิพงศ์ขมูลภาษาอังกฤษครับ
สิทธิพงศ์คำมูลภาษาอังกฤษ
ครับ
โอ้โกอินเตอร์เนาะ
ครับ
นะครับซื้อเพื่อนร่วมงานเอินกันเด
ซื้อน้องแต้วครับ
โอ้ย น้องแต้ว
หาเอ้ยผู้ใส่อย่างหาซื้อแต้ววางสัน
เอา ผู้ไม่เบิ่งดูไอเรียก
เอาผู้ไม่เอาผู้ไม่ผู้คิดว่าแม่นสุดในวงล่ะเอา
เอาผู้แม่นแม่น
ผู้คิดว่าแม่นสุดเอาบักลาถอยไปบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังบ่ว่ากันครับบ่ว่ากัน
ไอเรียกเบิ่ง
แดนเซอร์ใจเกินร้อยนี่การันตีเด้
เป็นหยังครับ
หมอนี่ผู้สาวหลายที่สุดเลย
ผู้ใดครับ
แฟนคลับแฟนเพลงนี่โอ้ยแม่ยกสาวซ้ำเล็กสาวซ้ำน้อยนี่แลนน้ำก้นว่าสันจนว่าหัวหน้าซิดซ้ายเลยว่าสันต่อไป
แดนเซอร์ดีบ่ครับ
แมน
เอ้าพูดคืออยากเห็นหน้า
พวกมาไล่ย่อยย้ำยางแต่ข้อหอดขามับเลย
ป้าตะหัวหน้านี่ยังบ่ทันได้ย่อยอยู่ตินี่
หัวหน้าชิดซ้ายกันเขาใส่ชุดเพชรออกมาสมันสิไดิยุงสิ
ใส่เอาออกมาเบิ่งดูครับ
เอาบักลาเม่นออกมาครับน้องเม่นน้องเม่นครับ
โอ้
ผู้เบาอันนี้ลูกไส้ด้วยนี่เลี้ยงมาตั้งแต่น้อย <laughs> บักลา น้องเม่นซื้อหยังครับ
ชื่อเม่นครับ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยน้องเม่นซื้อหยังครับพะนะ
ละกระสันกล้วยมึงถามเอาเข้าไปเขา บอกค่อยมี
ไอ้ผมถามมันวะ
มาแมนบอกค่อยมีสตินะหมอลำคำผุนรวมมิตรเป็นเล่นหันหน้ามาทั้งเฮานะ
เอาไอ้ถามหลด
ซื้อแท้ซื้อว่าจังใดครับ
เม่นธีรนัยหมอลำใจเกินร้อย
อันนี้คือซื้อ Facebook พร้อมเนาะ
เม่นที่ด้านใน
นะครับซื้อเขาโรงเรียนหมู่อยู่โรงเรียนเอิ้นว่าจังใดครับ
เม่นซื่อๆครับ
ซื้อเอิ้นบักมินนี่เนาะ
เอินบักเม่น
นะครับพ่อแต่เขาไม่อยู่ใจเกินร้อยเด้ซื้อว่าจังใดครับ
หมู่เอิ้นสมหญิงครับ
สมหญิง
อีสมหญิงอีฮา
โอ้ยแม่ก็ได้เนาะ
โอ้ย ตายแล้ว
สมหญิงลูก
ครับจ้าแม่
ให้แม่ถามแน่
ถามโลด
จ้า
อยู่ในคณะใจเกินร้อยอยู่เดี๋ยวนี้สรุปนี่มีผู้ชายแท้จะค้นลูก ให้แม่ได้พ่อเป็นหนาเป็นตาให้แม่แน่
บ่เหลือแล้วจ้าแม่
<laughs> คนเดียวกับบ่มีติลูก
บ่มีบ่ยั่งเลยครับผม
โอ้สรุปแล้วแดนเซอร์นี่คือบ่ยั่งเลยแม่นบ่
แม่นครับผมบ่ยั่ง
อันคู่ต่อยเด้
ผู้ต่อยแล้วเอาผัวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว หัวคู่ต่อยแม่นไผ
บ่น่าจะฮู้อีหลีบ่ครับ
เอาอยากโง่อยากโง่อันนี้อย่าให้เป็นความลับต่อจังใดมันก็สิปีเก้าพันไปปีใหม่สิมาแล้ว
บอกโลดบอกโลด
แม่นครับ
ผัวคู่ต่อยผู้ใดเอาออกมาแน่
บอกค่อยๆก็ได้บอกค่อยๆก็ได้ไม่ต้องบอกแห้ง
ไปดึงออกมาโลด
ดึงออกมาเลย เอาผัวเล่นดนตรีเมียเต้นสเตเดอเนี่ย
โอ้
ไปหากันซุมื้อ
เป็นกันซุมือ
แม่น
ปาดหนู ซื้อว่าจังไดลูก
ซื้อลิลลี่ค่ะแม่
น้องลิลลี่
โอ้ย จ๋าโอ้ยโอ้กระอิ่มลูกสิ้น
เอา ไม่อย่ามันพิมพ์นี่แล้วมันสิแท่งขาหางเครื่องเด้
เดี๋ยวใส่ถุงส่งไปก็ได้จ้ะ
เอาน้องลิลลี่คือว่าเป็นผัวคู่ต่อยคือสิซื้อว่าลิลลี่ลูก
โอ้ยบางข้างก็เป็นผัวบางข้างก็เป็นเมียค่ะ แล้วแต่สถานการณ์บังคับค่ะหัวหน้า
หนูลิลลี่หนูไปยืดผมร้านใดลูก
มีผมแท้ครับมันก็แล้วกันล่ะค่ะ
โอ้ย
บ่ได้มัดก็แล้วกันบ่ได้ใส่วิกกับผมแท้ค่ะ
โอ้ยมาคือเบาใส่มีตรงกันแต่
ไม่เต้ไม่ใช่วึงละหัวปีไปไปแล้วปีไปมัด
ลูก เขาเอาน้ำจากบาทละยืดจังสี
20 บาทค่ะ
ปาด
ทึงยืดทึงเหาออกค่ะ
นอนหลับฝันดีบ่ลูก
ฝันดีค่ะ
ปาดโปกมากกูว่ามันกระโปรงงุ้มหัว
จะเปิดค่ะสนามบินเสียออกกันหัวหน้า
เดี๋ยวเปิดบางเนี่ย
จะเปิดถอดสนามบินเสียออก
มานี้จับมานี้จับมา
จับมันไว้
จับมันไว้จับมันนี้
จับมันไว้มานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แดนเซอร์หลายๆคนมันยังก็ว่าจับซอยกันตอนเนี่ย
มา จับมันไว้มา
มาจับซอยกันไปยังไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้แม่เบิ้งในลูก
เดี๋ยว
ต้องมีค่าจ้างจังสิเปิด500เปิดเลยพี่น้อง
มึงอย่ามาเลี้ยงมากกับกูเด้อกูบอกหลวงพี่ฉลองบ่ให้มาไล่มึงเด้
500
มึงอย่าเลี้ยงมากเดี๋ยวเราบอกมึงล่าเด้
เสียใจค่ะแล้วโอดมาแล้ว15,000ค่ะ อัน5,000นี่เฮ็ดซื้อได้ย่านค้นขอ เฮ็ด15,000บ่ได้ย่านค้นขอ
โอ้ยันพระเอกอยากอาย
แมน
มา
500ค่ะหัวหน้า
เอามันก็ส่งแพงกับดอกกระเดียแต่เดี๋ยวเลย
ยก 500ค่ะ ไปเอาปืนก่อนผู้ใดมีปัญหา500ค่ะหัวหน้าค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะไม่ต้องซี่หน้าค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ500 นี่แม่
เอามันเป็นจังไดมันยังคือส่งแพงแต่เดี๋ยวเนี่ย
500
500นะ
มา ลิลลี่
พอใจไปค่ะหัวหน้าค่ะ
แม่พอใจแล้วลูกแม่พอใจแล้ว
จ้า จ้าแม่เก่าพี่กอกได้ด้วยค่ะบัลลังก์แม่ อะไรเฮ็ดนี่พ่อแม่นะพี่น้องพี่อันหัวแล้วเดินไปพี่แล้วหัวหน้าสังเกตรถพี่น้อง พอใจครับ
เอาไปลิลลี่ไปเขากุ
ขอบคุณค่ะ
กูมาสั่งอีลิลลี่ไรเถอะ
เอาจังซี่ก็ได้มีผู้ชายอยู่
เอาจังไหนครับ
เอาหมอนี่เด้มาจากภาคตะวันออกคุณตัวนี่
โอ้
นี
เอามา
่
คือหน้าตาดีแต่หัวหน้ารอผมด้วยเนี่ย
หน้าตาดีตัวหน้าตาดีบักลาซื้อไว้ยังไงครับ
ซื้อนอนครับ
โอ้น็อต
ชื่อน็อตครับ
ตูน็อตครับ
โอ้เสียงใหญ่ใส่ได้เลย
แมนครับใส่ได้รอ
คนก็ได้แบบน้องน็อตเป็นคนจังหวัดที่ไหนครับ
เป็นคนจังหวัดสระแก้วครับ
ผมเป็นคนจังหวัดสระแก้วนะครับ
โอ้อยู่สาแก้ว ครับ
หนูมาอยู่หมอลำใจเกินร้อยกี่ปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นปีที่2ครับ
อีก 2ปี
หนูมีแฟนหรือยังครับ
ไม่มีครับ
ฮะ
อีลีน่ะ
ไม่มีเมื่อวานมีไหมครับ
เอ้า
ไม่มีครับ
เดือนที่แล้วมีไหมครับ
มีครับ
เดือนที่แล้วมี
แสดงว่ามันหัวกระปากัน
หัวกระปากัน
แฟนหนูเป็นผู้ชายผู้หญิงครับ
ผู้ชายครับ
แล้วเลยเอาให้เลือกคู่อาจารย์เล่นดนตรีลำเพิ่นจับคู่กัน
โอ้ย เอาเรียกกู
ให้จับคู่กับแดนเซอร์หญิงเด้อหรือผู้ใดสิคู่ไผเอา buddy ที่คิดว่ารู้ใจและก็จะเป็นเพื่อนกันในปีต่อไป
แมนผู้ชายกับผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายกับ
เอาไปเลยครับ ไปหาคู่แล้วก็ฟ้อนคู่กันได้เลย เอาคนที่คิดว่าเราเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจแล้วก็รักที่สุด เอา ผู้ใดสิเป็นโตเสพ
มาเร็ว
หมอนั่นเอื้นมาคู่คุณแน่พะนะ เอาแล้วก็ไปเรียงแถวดีๆครับเรียงแถวดีๆได้คู่แล้วไปเรียงแถวดีๆเอาคนที่ไว้ใจที่สุดนะครับ
ได้ครูแล้วก็ไปเลี้ยงแถว
คนที่คิดว่าเราจะพึ่งพาอาศัยกันได้ตลอดปีนี้
โอ้ย
เอามันแน่มันนำบ่อาบมัน เอามาเนี่ยเอา มันใจไป คู่สามไม่ได้คู่สามไม่ได้
ครูสอง
คู่สองคู่สอง
มันบ่มีครูยังไงบัด
บ่เอาวะนะขนาดเหลือผู้เดียวยังมันยังบ่เอา ฮะ ยังก่อน
รจนาเลือกบ่ได้อีหลีครับพ่อ
เดี๋ยวอาจารย์ครับ เดี๋ยวอียังก่อนลูก
รจนาเลือกบ่ได้
รถจะน่าเลือกบ่ได้
รจนาเลือกบ่ได้อีหลีพ่อ
ห
โอ้ย
นูคือว่าหนูมาสมัครเป็นพระเอก อันนี้ให้มาเป็นหางเครื่องนี่เพื่อฝึกงานซื่อๆมื้อนี้หนูค้นพบตัวจริงแล้วบ่ลูก หนูมาจากเดชอุดมมื้อนั้นหัวหน้าให้ขึ้นร้องเพลงหนูว่าหนูอยากเป็นพระเอกว่าสั้น สรุปแล้วคือหยังนี่คือหยังนี่
คือรถจะหน้าเงยยังไงเนี่ย
สรุปแล้วหนูเป็นหยัง
เป็นรจนา
โอ้ย
โอ้
ตายแล้วบ้านเนี่ยพี่
เอาพี่น้องสวดๆนะครับน้องๆแดนเซอร์เนี่ยฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ
เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วมาเล่นกับหางเครื่องน้องๆแดนเซอร์เนาะ
แม่นครับ
นะครับทุกชีวิตที่เก่าเขามาอยู่บ้านหลังนี้ทุกคนมีความฝันนะครับมีทุกคนมีความหวัง
แม่นครับ
นะครับความฝันนั่นก็คืออยากเป็นดาวกันทุกๆคนน้องๆแดนเซอร์บางคนนะครับเสียงดีแต่ยังบ่ทันได้รับโอกาสอยู่กับผู้ใดโอกาสนั้นอยู่กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงของเฮาครับยังไงก็ช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ
แม่นครับ